โยโย่
โอ้ลมแรงมาก
โยโย โยโยโย
<laughs> ชาโต้ bye bye
ไปไป เอาไปเลย จับราวบันไดนะ ได้ลงไปเลย ลงไป ไหวเปล่า ไหวใช่ไหม ชาโต้พ่อถ่ายวิดีโออยู่ เป็นไงบ้างครับ ฮะ กลัวไหม
กลัว
มาเดินมา
กลัวตั้งแต่เส้นเด็ก แต่มันเด็ก
ฮะ
แต่มันเด็กอ่ะแต่มันเด็ก